สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้มีเวลานิดนึงเลยอยากมาแชร์เกี่ยวกับอัปเดตเทคนิคในการรักษาหลุมสิวที่หมอได้มีโอกาสไปเข้าร่วมประชุม Quanta System Expert Meeting ที่ประเทศสิงคโปร์มานะครับก็จะได้เทคนิคที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการใช้ตัว Discovery Picosecond Laser จะมี speaker ตั้งแต่จากอิตาลีนะครับไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์เวียดนามมีหลายคนไทยก็ด้วยนะครับผมหลาย มาแชร์เทคนิคแล้วก็เทคนิคใหม่ๆในการนวัตกรรมแล้วก็เทคนิคใหม่ๆในการใช้ตัว Discovery Picosecond Laser นะครับที่หมอว่าน่าสนใจมากเลยเนี่ยคือเราสามารถที่จะ ปรับ ระยะของการเกิด Laser induced optical breakdown หรือว่า LIOB ให้เกิด ลงลึกขึ้นดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวก็จะดีขึ้นและรอยแดงต่างๆก็จะลดลงแล้วหมอพอหมอได้ซึ่งเนี่ยใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเทคนิคนี้ซึ่งหมอว่าน่าสนใจก็เลยอยากมาแชร์กันแล้วหมอก็ได้ทำเกี่ยวกับงาน demonstration ต่างๆแล้วเลยอยากมาแชร์กันนะครับมาดูกันนะครับผมอันนี้อย่างแรกที่อยาก แชร์เกี่ยวกับตัว เทคนิคของ Discovery Picosecond Laser ของเขานะครับก็คือจริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลักษณะ handpiece ด้วย นะครับซึ่งแบ่งเกี่ยวกับลักษณะ การใช้งานเนี่ยนะครับหมอจะแบ่งง่ายๆเป็นคือ1คือเป็น full beam นะครับของลักษณะของเลนส์เนี่ยก็จะเป็นพวกนี้นะครับสีสดใสเหลือง ขึ้นอยู่กับขนาดของ spot size ของเขา6มิลลิเมตรนะครับ นี่ 4.5 สีเหลืองนะครับแล้วก็3มิลลิเมตรนะครับนี่จะปล่อยพลังงานเลเซอร์ออกมาเป็น full beam คือออกมาทั้งแท่งเลยตัวอย่างเช่นนะครับ เนี่ยนะครับของเขาจะออกของในประเทศไทยสมมติจะเป็นราวคือจะออกมาเป็นกลมๆแล้วพลังงานก็จะออกมาปุ๊บทั้งหมดเลยนะครับนี่จะส่วนมากจะใช้พวกเม็ดสีหน้าใสกระจุดด่างดำนะครับแต่ที่เราจะรู้อยู่แล้วอันนี้จะเป็นโหมดที่หลายๆคนจะพูด Pico Smooth Pico Silk หน้าใส Pico Bright อะไรประมาณนี้นะครับอีกการหนึ่งที่หมอว่าน่าสนใจที่สุดที่เราใช้กันอยู่ในบ่อยๆในการรักษาหลุมสิวที่สำหรับเครื่องนี้นะครับก็คือหัว 8 มิลลิเมตรนะครับ fractional picosecond laser นั่นก็คือหัว นี้นี่เองนะครับนี่จะเป็น fractional 8 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้นะครับอีกอันหนึ่งจะเป็น fractional 9 มิลลิเมตรนะครับจะเป็นสีเทาอันนี้เนี่ยอาจจะใช้น้อยกว่า 9 มิลลิเมตรเนี่ยเราจะใช้ในการ ดูแลพวกกระนะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นของเขาเหมือนกันคือปกติถ้าเรายิงกระเนี่ยพวกกระแดดกระลึกหรือว่าไอ้กระโทษทีกระแดดกระตื้นกระตามอายุนะครับอันนี้เนี่ยมันปกติเราจะใช้ full beam เนี่ยอาจจะใช้หัว 4.5 หรือว่าเนี่ยมันมีโอกาสเป็นรอยเข้มได้นะครับดังนั้นเนี่ยหมอ นวัตกรรมของเขาไม่ใช่หมอนะครับแต่ที่เขาคิดค้นก็คือการใช้หัว fractional 9 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับจะช่วยให้กระ ค่อยๆจางลงหลุดค่อยๆหลุดออกโดยลดโอกาสเกิดรอยดำอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ที่เราจะพูดถึงวันนี้คือหัว fractional 8 มิลลิเมตรนะครับซึ่งของเขาเนี่ย จะเป็นจุดๆจะเป็นเลนส์รังผึ้งนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ เห็นเลนเห็นรังผึ้งไหมครับนี่จะเป็นเลนส์รังผึ้งนี่เห็นไหมเห็นไหมครับเก๋เก๋สวยสวยสวย ซึ่งจะปล่อยพลังงานออกมาเป็นลักษณะเป็นจุดๆๆๆๆแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรล่ะนะครับมีงานวิจัยของเขาเลยเขาเรียกว่า efficacy safety ablative refacing ablative resurface นะ แบบนี้ โดยใช้ energy ของ picosecond laser ซึ่ง study เนี่ยใช้พลังงานเนี่ย 0.7 ถึง 1.0 นะครับในการรักษาหลุมสิวนี่ที่อยากให้ดูคือ พลังงานจากหัวเนี่ย นะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้มันจะใน1ช็อตของเขาเนี่ยจะออกมา 66 จุดนะครับซึ่งแต่ละจุดเนี่ยจะพลังงานสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำพลังงานของเขาเนี่ยจะสูงมากแต่ละจุดนะครับจะ1 pass เนี่ยจะ cover 10% นะครับของ treatment โทษที1 pass เนี่ยเท่ากับ 5% ดังนั้นเขาจะยิง2 pass เท่ากับ 10% นะครับของพื้นที่ area เนี่ยนะครับคือพลังงานเห็นไหมเลนที่เราเห็นเมื่อกี้ จึ๊บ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  เห็นไหมนี่ก็คือเลนนี้ นะครับซึ่งเลนเนี่ยจะทำพลังงานออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะ 66 micro dot นะครับ ขนาด 200 ไมครอนนะครับ cover area เนี่ย 5% นั้นถ้าเรายิง2 pass เท่ากับ 10% นะครับก็จะใช้ในกรณีจะปล่อยพลังงานลงมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ทำอะไรให้เกิดอะไรนะครับคือพลังงานของ Picosecond Laser เนี่ยเฉพาะบางแบรนด์นะมันขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อ Picosecond Laser แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งพลังงานของเขาจะสูงมากจะทำให้เกิดเขาเรียกว่า Laser Induced Optical Breakdown หรือว่า LIOB มันจะเกิดเป็นช่องในผิวเนี่ยครับ ซึ่งช่องเนี่ยมันจะต้องเกิดพลังงานสูงมากซึ่งเขาเรียกว่าเป็น plasma effect ปกติที่เรารู้เนี่ยก็คือ ของเหลวของแข็งแล้วก็แก๊สใช่ไหมครับแต่พลาสมาเนี่ยเป็นสถานะที่สูงขึ้นอีกมันเกิดปุ๊บขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้แหละจะกระตุ้นในการรักษาหลุมสิวนี่ตัวอย่างเช่นแล้วนอกจากนี้เนี่ยพลังงานที่สูงเนี่ยนี่ครับ intra-epidermal vesicle แบบนี้เขาเรียกว่า LIOB นะครับนอกจากนี้เนี่ยพลังงานของตัว หัวเนี่ยที่มันสูงในระดับที่เกิด plasma effect เนี่ยเขาเรียกว่าจะเกิดเป็น epidermal ablation ซึ่งเรียกว่า cold ablation เนื่องจากมันจะไม่เกิดความร้อนดังนั้นจะไม่ค่อยลายดำนั่นเองเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ นี้เราก็มาดูเกี่ยวกับว่าคราวนี้จุดสำคัญของการรักษาหลุมสิวด้วย Picosecond Laser อันนี้ต้องหมอต้องย้ำก่อนว่าคือรักษาหลุมสิวแล้วก็พวกแผลเป็นนะครับรักษาหลุมสิวและแผลเป็นเนี่ยเราต้องการพลังงานที่สูงนะจะต่างกับการที่เราจะใช้พวกรูขุมขนหน้าใสเราไม่จำเป็นต้องยิงเลือดสาดต้องใช้ LIOB มากขนาดนี้ที่เราต้องใช้ LIOB เนี่ยเพราะว่า Laser induced optical breakdown หมอจะใช้บ่อยเลยนะ LIOB เนี่ย คือเราต้องการพลังงานที่สูง ระดับสูงสูงไม่ใช่ระดับหนึ่งแหละระดับมากเพื่อที่มันจะขึ้นอยู่กับบางเครื่องเท่านั้นบางเครื่องจะได้พลังงานไม่เท่านี้นะครับเพื่อที่จะมันจะเลย threshold ของที่พลังงานสูงปุ๊บมันจะเข้าถึง stage ของพลาสมา มันจะปล่อยอิเล็กตรอนต่างๆก็จะเกิดมาเป็นลักษณะนี้เรามาดูกันนะครับ นี่ขึ้นอยู่กับพลังงานด้วยเห็นไหมครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเราใช้พลังงาน 0.2 จูลเนี่ยนี่จะเป็น histo เลยนะครับโดยดร.ลิน ที่ไต้หวันนี่ถ้าเกิด 0.2 เนี่ยจะเกิด ชั้นลึกถ้าเกิดใช้พลังงานสูงจะเกิดเป็น epidermal plasma ablation epidermal ablation นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับเครื่องดังนั้นเนี่ยการรักษาเราจะใช้ combine กันระหว่างใช้หลายพลังงานระดับพลังงานกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนระดับ 0.2 ก่อนระดับเบาๆที่เขา smooth อะไรนี้ที่เขาใช้กันอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหลุมลึกก็จะใช้เป็น พลังงานสูงขึ้นทำให้เกิด cold ablation cold plasma ablation อันนี้เป็นที่หมอทำขึ้นมานะครับคือหมอก็อยากรู้ว่า นี่มันลักษณะพลังงานเป็นไรเราเห็นไหมนี่นะครับนี่คือพลังงาน 0.2 นะครับ0.2 ก็คือจะเกิด LIOB ใช่ไหมนี่ที่การทดลองเนี่ย อันนี้ที่หมอทำนะครับก็จะเห็นเป็นจุดๆๆๆใช่ไหมครับมันก็สอดคล้องกับอันนี้นะครับอันนี้ไม่สามารถยิงให้ดูได้เพราะว่ามันเลยสั้นมากระยะเวลาเนี่ยคือนี่ต้องใช้กล้องพิเศษในการ capture เลยเห็นไหมครับนี่จุดๆๆนี่คือเป็นลักษณะของ สอดคล้องกับอะไร สอดคล้องกับลักษณะของที่มันจะเกิดแต่มันไม่ใช่ในทิชชูนะครับนี่จะเห็นว่าเราเนี่ยความลึกจะลงไปได้เท่าไหร่อันนี้ไม่ใช่ในทิชชูนะครับอันนี้ดังนั้นในทิชชูมันจะมีพวก chromophore พวก เม็ดสีอะไรต่างๆซึ่งมันจะตัวจับของ pico ใช่ไหมครับดังนั้นมันจะลงตื้นกว่าแต่นี่เป็นตัวอย่างที่อยากให้ดูว่าสมมติเนี่ยหมอใช้พลังงาน 0.2 เนี่ยในการทดลองเนี่ยมันจะลงมาได้ประมาณสัก 1.5 เซนติเมตรเซนติเมตรนะไม่ใช่มิลลิเมตรนะครับอันนี้นะครับอันนี้หมอใช้พลังงานสูงขึ้นนะครับ 1.0 1.0 จะเกิดอะไรจะเกิด cold ablation ใช่ไหมครับถ้าเราดูเนี่ย แต่มีจุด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 ซึ่งความเข้มสูงกว่าเกิดจากพลังงานที่เราใช้ที่มันสูงกว่านะครับนี่เห็นไหมนี่ 0.2 นะ นี่แล้วท่านี้คือ 1.0 นะครับก็คือแต่ความที่เขาลงมาได้ก็ประมาณ 1.5 นะครับจากการทดลองนะครับนะครับอันนี้พลังงาน dot จะเล็กกว่าอันนี้จะ dot จะเข้มกว่าเนื่องจากเราใช้พลังงานสูงขึ้นนะครับ แล้วล่าสุดคือ มีเทคนิคการยิง ด้วยการใช้ Discovery Pico นี่แหละ ด้วยเราที่สามารถจะที่หมอให้ดูก็คือพลังงานมัน ตัวอย่างจากการทดลองเนี่ยมันลงได้ 1.5 เซนใช่ไหมครับแต่เราสามารถที่จะทำให้มันลงลึกขึ้น ได้นะครับด้วยการเทคนิคการยิงเพื่อที่พลังงานเนี่ยจะลงลึกขึ้นที่จะ ลงกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีขึ้นซึ่งเมื่อมันลงลึกขึ้นเนี่ยการที่มันจะเกิด Cold Ablation ข้างบนน่ะที่มันจะเป็นแบบเหมือนกับแดงๆเลือดสาดก็จะน้อยลงแล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนน่าจะได้มากขึ้นแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเก็บข้อมูลกันอยู่นะครับเขาจะมีการปรับเทคนิคการยิงเช่นการปรับ pulse width อะไรประมาณนี้เขากำลังเป็นรุ่นใหม่ของเขาอะนะครับซึ่งนี่เรามาดูกันนะครับ นี่เมื่อกี้นะ 1.0 นะลองมาดูเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้ 0.2 จูล per centimeter จูล per centimeter square นะครับก็จะเห็นไหมความลึกประมาณสัก 1.5 เซนนะครับแต่ว่าพลังงานสูงจะเกิด LIOB ที่พลังงานสูงกว่าเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะเป็นพลังงานแบบเยอะกว่าเลยนะครับอันนี้ แล้วก็วัตถุประสงค์ของเราก็คือที่จะใช้ combine กันเพราะว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาแตกต่างกัน 0.2 ก็เกิด LIOB นะครับ 1.0 พลังงานสูงเนี่ยตั้งแต่ 0.7 0.8 ขึ้นไปเนี่ยจะเกิดลักษณะ Cold Ablation นะครับอันนี้ดังนั้นก็จะพวกพังผืดที่อยู่บนๆที่ว่าพังผืดแข็งๆตรงนี้ก็จะช่วยได้ดีเลยอันนี้ก็จะกระตุ้นคอลลาเจนในผิวชั้นลึก แล้วคราวนี้มาถึงจุดที่หมอว่าน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคือถ้าเราสามารถปรับ ความลึก ให้พลังงานหรือว่าพลังงานของ Pico ไปทำปฏิกิริยาเขาเรียกว่า Laser induced optical breakdown นะหมอจะใช้คำนี้บ่อยนิดนึงนะครับ Laser induced optical breakdown เนี่ยอันนี้คือของที่หมอโชว์เมื่อกี้ 0.2 1.0 มันลงได้ประมาณ 1.5 แต่ถ้าเราปรับให้มันลงได้นี่แหละเนี่ย 1 2 3 มากขึ้น 3.5 ล่ะ นี่ดังนั้นนี่ก็จะเป็นเทคนิคนะครับที่หมอ demon นะอันนี้จะเป็นการสั่งการ demon จะไม่ได้ใช้ใน ผิวคนผิวทิชชูนะครับอันนี้จะเห็นว่านี่ไหมครับ เดี๋ยวหมอนี่นะครับนี่ก็คือมันลงได้ลึกขึ้นนะครับ3เกือบ 3.5 เซนนะครับ จะเห็นแล้วก็พลังงานข้างบนเห็นไหมลองดูอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้พลังงานสูงใช่ไหมมันจะเกิดปฏิกิริยาบนๆนะครับนี่ดังนั้นเนี่ยมันจะแดงตรงนี้แหละที่มันเลือดสาดคือตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราใช้เทคนิคใหม่เนี่ยที่เราจะปรับ LIOB ให้มันลงได้ข้างบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้เกิดปฏิกิริยาใช่ไหมมันจะลงมาสะสมพลังงานจะสะสมในชั้นลึกมากกว่านะครับเดี๋ยวหมอเปรียบเทียบให้ดู อันนี้ นะครับ อันนี้ 1.0 นะที่พลังงานเท่ากัน 1.0 นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเดิมจะเห็นว่าเป็นยังไงนี่อันนี้ลงได้เท่าไหร่ลงได้ประมาณ 1.5 แต่ไม่ใช่ในอันนี้ต้องเล่าก่อนไม่ใช่ในชั้นผิวจริงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างจากการวิจัยนะครับลงได้นี่ในหมอวัดนะได้2เซนใช่ไหม ส่วนอันนี้ล่ะ นี่นะครับอันนี้ 1 2 3 4เนี่ยเกือบ4เท่าเกือบ2เท่าอ่ะนะครับแล้วก็ลองดูนะครับอันนี้นี่ของเดิมเทคนิคเดิม มันยังเกิดข้างบน ดังนั้นเนี่ยมันจะเกิด cold plasma ablation ตรงนี้ มันจะเป็นแดงๆตรงนี้แหละนะครับ ส่วนตรงนี้ล่ะ ลองดูนะ ไม่ค่อยเกิดข้างบนเห็นไหมมันจะลงมาข้างล่างมากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็เป็นเทคนิคที่หมอว่า น่าสนใจมาก แล้วก็ได้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะ แต่ลองงานวิจัยตีพิมพ์ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ มันทำให้พลังงานลงไปได้ลึก แล้วอันเก่าล่ะ เทคนิคเก่าไม่ได้ใช้แล้วเหรอ ไม่ใช่นะครับ เพราะหมอจะ combine ส่วนมากหมอจะเลือกดูวิเคราะห์หลุมสิว แล้วก็ combine ใช้2เทคนิคอ่ะ ใช้เทคนิคเนี่ยที่มันลงลึกใช่ไหมครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเสร็จแล้ว ในกรณีที่มีพวกลักษณะขอบหลุมสิว เราก็ใช้ Cold Ablation เทคนิคนี้ Cold Plasma Ablation ในการ ablate ขอบพังผืดต่างๆ เหล่านี้ก็จะได้ทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นลึก ร่วมกับ การเกลี่ยขอบต่างๆนะครับ สมัยก่อนถ้าเกิดเราจะเสริมด้วยการใช้ พวกเทคนิคเนี่ยส่วนมากเราจะต้องใช้ ablative laser พวก CO2 erbium อะไรแบบนี้แต่ปรากฏหลังๆเนี่ยการที่เราใช้ตัว picosecond laser Discovery เนี่ยด้วย Cold Ablation เนี่ยก็พบว่าพวกขอบของ boxcar หรือว่าแม้แต่ ice pick scar นะครับ ก็ตอบสนองดีขึ้นนะครับ อันนี้ ก็เป็นเทคนิคใหม่ที่หมอว่าน่าสนใจเลยมาแชร์กัน สรุปคือเทคนิคก็คือการที่เราใช้หัว fractional หัวแบบแบ่งส่วนนะ fractional 8 มิลลิเมตรของ picosecond laser เนี่ยนะครับ โดยการที่เกิดทำให้เกิด laser induced optical breakdown laser มันกับเป็นช่องว่างในผิวซึ่งมันเนี้ยมันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดี กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีนะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีความร้อนเหมือนพวก CO2 ซึ่งมันจะมีโอกาสเกิดรอยดำนั้นคนเอเชียจะไม่ค่อยเกิดรอยดำนะครับด้วยการใช้เทคนิคนี้นะครับ ปกติมันจะ laser induced optical breakdown ก็จะเกิดในชั้นผิวระดับหนึ่งละ แต่เทคนิคใหม่คือเราสามารถ control ควบคุมให้ laser induced optical breakdown หรือ LIOB เนี่ยไปเกิดในชั้นผิวชั้นลึกขึ้นได้ ดังนั้นมันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดี และรอยแดงจะน้อยลง เพราะมันไม่เกิด cold plasma ablation บนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเกลี่ยข้างบนด้วยเราก็ใช้combine กันร่วมกัน 2 เทคนิคนะครับในการรักษาหลุมสิว เดี๋ยวยังไงหมอมีผลการรักษาหรือว่ายังไงจะมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นอัปเดตเทคนิคของ ที่เขาใช้นะครับที่จากงานประชุมด้วยนะครับแล้วที่ได้ลองทดลองใช้ แล้วก็อย่างคือของเขาเนี่ยของ Discovery Pico ตัวใหม่ก็คือ Vario Pulse เทคโนโลยีนะครับเขาจะมีปรับความยาวเขาเรียก pulse width ไม่ใช่ความยาวคลื่นโทษที 1064 เนี่ย pulse width คือช่วงที่มันปล่อยพลังงาน จากที่มันสั้นมันเลือกปรับได้ตั้งแต่ยาวกลางแล้วก็สั้น เพื่อที่เขาจะเลือกที่จะปล่อยพลังปรับระดับความลึกของ Laser Induced Optical Breakdown ต่างๆ ให้ได้ บริเวณที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ของเขาของ Vario Pulse แล้วก็ที่หมอใช้อยู่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็ลักษณะใกล้เคียงกัน เพื่อที่เราจะปรับ ใช้ Discovery Pico เนี่ยแหละ เพื่อเราจะปรับหลักความลึกของ Laser induced optical breakdown ให้ได้ในความลึกที่มากขึ้น เพื่อประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ดีขึ้น อันที่ 2 คือลบรอยแดง ความแดงเลือดสาดจะลดน้อยลง แต่ทำไมมันยังแดงอยู่ล่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย หมอต้องการที่จะเกลี่ยบริเวณขอบคือ abrade นะครับ แต่เราจะไม่ได้ใช้ CO2 อย่างเดียวละ อาจจะใช้เป็นจาก Pico เนี่ยแหละเขาเรียก cold plasma ablation ซึ่งมันก็อาจจะยังเป็นเลือดสาดอยู่ แต่อาจจะน้อยลง เพราะเราจะเลือกใช้บางจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการรักษาหลุมสิวอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ